สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามภาษา Channel นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ ต้นไม้โบราณอีกชนิดหนึ่งนะครับผมที่สมัยก่อนมีเขาเรียกว่าเขาสามารถใช้ประโยชน์จากต้นไม้ชนิดนี้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับผมเนื่องด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับต้นไม้ชนิดนี้ก็จะหายากมากๆเลยนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ ว่านนะครับผมเป็นต้นว่านนะว่านธรณีเย็นนะครับวันนี้นะครับผม สำหรับใครหลายๆคนนะครับก็อาจจะพอรู้จักต้นว่านธรณีเย็นกันบ้างนะครับแต่ว่าเด็กยุคใหม่แน่นอนครับน้อยคนที่จะรู้จักนะครับผมวันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักว่ารูปร่างหน้าตาของว่านธรณีเย็นนี้เป็นยังไงนะครับผมแล้วสรรพคุณของคนสมัยโบราณที่เขาใช้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่นะครับอยู่ข้างหน้าเรานี้นะครับผมเป็นรูปร่างหน้าตาของต้นว่านธรณีเย็นนะครับผมลักษณะใบเขาจะเป็นใบเรียวๆแบบนี้นะครับเป็นก้าน แล้วก็อ่าเป็นก้านยาวๆออกมาแบบนี้นะเพื่อนๆนะแล้วก็มีใบอยู่ตรงปลายแบบนี้นะการขึ้นก็จะขึ้นเป็นกอแบบนี้นะครับในส่วนของเอ่อเขามีลูกด้วยนะครับต้นที่ผมปลูกนี้ที่เพื่อนๆมองเห็นไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับลูกของเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับจุดเริ่มต้นเขาจะเป็นสีเขียวก่อนนะครับแล้วก็จะกลายเป็นสี ฟ้าเข้มๆแล้วก็กลายเป็นสีน้ำเงินนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับผม ในส่วนของว่านธรณีเย็นนะครับเมื่อสมัยก่อนนะครับใช้เป็นยาแผนโบราณได้อย่างดีเลยนะครับใช้เป็นดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะครับใช้ใบตรงนี้นะครับผมไปโขลกให้ละเอียดนะครับผสมกับน้ำซาวข้าวหรือว่าน้ำเหล้านะครับเอาไว้พอกนะครับผมเอาไว้พอกดูดพิษไข้ถ้าเปรียบเทียบในปัจจุบันนี้ก็ใช้ลักษณะ เดียวกันกับ คูฟีเวอร์ที่ติดให้เด็กหายตัวร้อนนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่านธรณีเย็นที่เป็นความเชื่อว่าเป็นไม้โบราณที่เป็นไม้มงคลนะครับถ้าปลูกไว้ที่บ้านหลังไหนหรือบริเวณบ้านหลังไหนมี พืชชนิดนี้ขึ้นอยู่แสดงว่าบ้านหลังนั้นมีความที่เขาเรียกว่าอะไรอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมไม่ค่อยมีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่านธรณีเย็นนะครับที่ปลูกไว้ในบ้านหลังไหนมีความเจริญเติบโตงอกงามผิดหูผิดตานะครับสวยเกินไปเขาบอกว่าเจ้าของบ้านนั้นจะได้รับเกียรติยศได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็ ในความสำคัญของทาง ความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับเขาก็จะเอาว่านธรณีเย็นนี้นะครับไปประกอบกับวิธีทำพิธีเหมือนกับพิธีทำน้ำมนต์นะครับปลุกเสกแล้วก็ไป ขับไล่สิ่งที่เป็นเสนียดจันไรต่างๆนะครับผมสำหรับใครที่เป็นคนโบราณคุณปู่คุณย่าทวดยังอยู่ก็สามารถสอบถามได้นะครับว่าว่านธรณีเย็นสามารถ เขาใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะครับผมก็เป็นอีกคนนึงนะผมบอกได้เลยว่าผมเป็นอีกคนนึงที่คลั่งไคล้เกี่ยวกับพวกไม้โบราณไม้มงคลไม้สมุนไพรอย่างนี้นะครับไม่ได้ว่าที่จะต้องเอามาแล้วก็เอาไปใช้เป็นว่านสมุนไพรนะครับแต่ชอบที่จะปลูกแล้วก็สะสมบ้างนะครับถ้าเกิดมีมากก็สามารถแบ่งเพื่อนๆได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่ครับตอนนี้ผมก็มีอยู่สามต้นนะครับเอาใส่สามกระถางไว้นะครับผมเวลาเขาออกดอกมามันก็สวยนะเพื่อนๆนะออกดอกแตกใบออกมาแบบนี้ก็สวยนะครับแล้วก็เวลาเราเห็นเม็ดเขานะครับเมล็ด เมล็ดของเขาอย่างเงี้ยลูกของเขาอย่างเงี้ยครับผมเป็นสีน้ำเงินเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินอย่างเงี้ยคือมันแปลกตานะครับแปลกเหมือนเราไม่เคยเห็นนะครับลักษณะก็จะคล้ายๆกับ สีก็เหมือนกับลูกว่านะครับผมลักษณะของลูกว่าแต่ว่าจะมีความดูแปลกแล้วก็ดูดูแปลกตากว่าลูกว่านะครับผม เนี่ยแหละครับสำหรับ ว่านธรณีเย็นนะครับ ลักษณะรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะ อ่าใครมีก็มาเม้นโชว์ อวดกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับว่านธรณีเย็นนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยหรือมีเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับว่านธรณีเย็นอยากจะเล่าให้ฟังรบกวนเพื่อนๆเม้นใต้คลิปได้เลยนะนะครับพูดคุยกันนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Sorry ass D J.